สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ถ่ายทำกันวันที่ 15 มกราคม 2565 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดไฮไลท์ของโครงการหลวงอ่างขางนะครับ บริเวณสวนซากุระ โดยในวันนี้นะครับ เราก็โชคดีมากๆ เลยนะครับที่ฝนไม่ตก ก็เลยสามารถที่จะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะครับ ความสวยงามของดอกซากุระมาฝากกัน วันนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ยังไงฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ